เพราะเรื่องนี้อยู่ในความสนใจอย่างแน่นอนอย่างที่ผมบอกไป และขณะนี้ อยู่ในสายแล้ว กรรมการกสทช.ด้านกฎหมายและประธานอนุกรรมการบูรณาการเกี่ยวกับกรณี การแก้ปัญหาซิมผีบัญชีม้าซึ่งไปร่วมกับกระทรวงดิจิทัลปปงและสำนักงานกสทช.พลตำรวจเอกดรณัฐธร เพราะสุนทร สวัสดีครับท่านณัฐธรฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธคุณไบร์ทครับ
ค่ะ
ครับเอาเมื่อวานนี้ผู้คนแตกตื่นกันพอสมควรนึกว่าจะเริ่มวันนี้ว่าใช้บังคับไม่ได้หมายถึงว่าโมบายแบงกิ้งซึ่งชื่อโทรศัพท์เจ้าของซิม กับบัญชีธนาคารชื่อไม่ตรงกันตกลงเราบอกไปแล้วว่าไม่ใช่อย่างนั้นแต่อยู่ในช่วงคัดกรอง ผมก็เลยถามท่านตกลงรถแมพนี่เป็นยังไงฮะท่านฮะ
ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เป็นวันเริ่มต้นงานหลังบ้านนะครับเนื่องจากมาตรการนี้หลายหน่วยงานต้องทำงานร่วมกันตั้งแต่ธนาคารพาณิชย์
ครับ อืม
ปปง กสทช.และก็ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ
ครับ อืม
โดยแต่พนักงานส่วนใหญ่จะมาอยู่ที่กสทช.กับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องเริ่มกระบวนการนับหนึ่งโดยโดยเร็วในก่อนหน้านี้ก็ได้มีการประชุมเตรียมการดำเนินการในเรื่องนี้แล้วนะครับ
อืม ครับ
วันนี้เป็นวันที่ธนาคารพาณิชย์จะต้องรวบรวมข้อมูล
อืม
คือชื่อบัญชีกับหมายเลขโทรศัพท์ส่งให้ทางปปง
อืม อืม
เมื่อปปงรับครบถ้วนแล้วอาจจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์นี้แหละครับเมื่อรับครบถ้วนแล้วก็จะเปิดช่องทางให้ทางกสทช.เนี่ยเข้าไปเอาข้อมูลมา
อืม
แยกนะแยกค่าย
ครับ
ว่าเบอร์ไหนหมายเลขไหนเป็นของ เอ ไอ เอส เบอร์ไหนเป็นของ True
อืม
เบอร์ไหนเป็นของ ดี แท็ก หรือว่าเอ็น
อืม
ที
อืม
หรือผู้ประกอบการรายย่อยอื่นๆจากนั้นเนี่ยก็จะส่งให้ผู้ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่แต่ละรายเนี่ยไปคัดกรองอีกทีหนึ่งร่วมกับทางกสทช.นะครับ
ครับ อืม อืม
โดยจะแยกว่าเบอร์ไหนที่มันตรงกันเลขหมายโทรศัพท์กับชื่อบัญชีตรงกันก็ถือว่าเป็นบัญชีดีแยกไปนะครับอันไหนที่ไม่ตรงเนี่ยเราก็จะรวบรวมส่งให้ทางปปงปปงกับทางธนาคารก็จะไปกรองอีกขั้นหนึ่งว่าเบอร์ไหนบ้างที่เป็นเบอร์ที่ต้องสงสัยที่เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษเบอร์ไหนบ้างที่จะต้องแจ้งให้เจ้าของบัญชีมาเปลี่ยนอันนี้เป็นเรื่องของธนาคารที่ต้องดำเนินการไปเรามีระยะเวลาในการดำเนินการหนึ่งร้อยยี่สิบวันฮะ
อืม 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 อืมก็คือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ
อืม มันจะไม่ได้ตัดฉับพลันทันใดอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ยังครับยังครับก็ต้องมีการแจ้งจากธนาคารก่อนแล้วก็เบอร์คือเหตุผลของเบอร์บัญชีโมบายแบงกิ้งไม่ตรงกับเจ้าของธนาคารเจ้าของบัญชีธนาคารเนี่ยมันก็มีเหตุผลไม่มากนักนะครับ
อืม ครับ
นอกจากเป็นเบอร์บุคคลในครอบครัว
อืม
เปิดให้พ่อแม่พี่น้องที่แก่ชราหรือว่าเปิดให้เด็กและลูกหลานอะไรคนนี้ประมาณนี้รวมทั้งเบอร์องค์กรที่หน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานราชการเปิดแล้วก็ใช้เบอร์ของหน่วยราชการผูกด้วยกันเองถ้าเป็นเบอร์ที่มีเหตุผลในการชี้แจงเนี่ยเท่าที่คุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งปปงและก็ธนาคารเนี่ยเขาก็
อืม อืม
ให้ผ่อนผันให้อยู่แล้วครับอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้ตึงขนาดนั้นแต่เราจะไปกรองเอาเบอร์ที่ไม่รู้เป็นเบอร์ของใครนะครับเบอร์ที่เปิดแล้วเนี่ยไปเอาเบอร์ซิมผีซึ่งกสช.เคยออกมาตรการประกาศยืนยันตัวตนในการเคลียร์ซิมผีไปแล้วนะครับเพราะมีเบอร์
ครับ อืม ไอ้เรื่องจำนวนซิมใช่ไหมฮะ อืม
ใช่ครับเพราะมีเบอร์จำนวนมากที่เปิดโดยไม่รู้ว่าเป็นของใคร
อืม อืม
คือใช้เอกสารปลอมมาเปิดหรือเอาบัตรประชาชนของคนอื่นมาเปิดหรือเปิดในใช้ชื่อแรงงานสามชาติมาเปิดและขณะนี้ตัวไม่อยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ย
อืม
เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเราก็ไล่ตามไม่ได้หาคนรับผิดชอบไม่ได้จับตัวใครไม่ได้ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่บัญชีม้าเอามาเปิดนะครับม้าบัญชีม้านี่ก็จะมีอยู่สองประเภทนะคุณสรยุทธ์คือม้าม้ารู้กับม้าใสม้ารู้เนี่ยคือรู้อยู่แล้วว่าตั้งใจจะเปิดบัญชีมาเพื่อรองรับการโอนเงิน
อืม อืม ครับ อืม อืม
ของกลุ่มแก๊งอาชญากรออนไลน์เนี่ยนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเขาจะไปผูกกับบัญชีซิมผี
อืม
เวลาถูกจับได้ก็จะเป็นช่องทางในการปฏิเสธของเขาในการถูกดำเนินคดีนะครับเมื่อเราให้เบอร์
อืม อืม
กับบัญชีมาตรงกันมันก็จะปิดช่องทางในการปฏิเสธไปนะฮะส
อืม่
วนในม้าใสเนี่ยคือม้าที่ถูกหลอกจะได้รับผลตอบแทนหรือไม่ก็ตามเนี่ย
อืม
บัญชีมันจะขาดจากเจ้าคนเจ้าตัวเพราะนั้นการย้อนไปเอาเบอร์มาเปิดมาให้ตรงกันมันเป็นไปไม่ได้ตรงนี้ภาภาระหรือว่าความเดือดร้อนยิ่งใหญ่เลยก็จะเกิดขึ้นกับ
อืม ครับ
พวกซิมผีบัญชีม้าตรงนี้แหละครับที่มาตรการของรัฐออกมาเพื่อกำจัดตรงนี้โดยตรงเมื่อซิมผีก็เราเราออกมาตรการโดยใช้ประกาศกสช.ไปแล้ว
อืมอืม ครับ
เนื่องจากต้องออกโดยใช้ประกาศกสช.เนี่ยเพราะว่าการระงับเบอร์แต่ละเบอร์ของพนักงานสอบสวนเนี่ยมันมีขั้นตอนที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
อืม อืม
และใช้เวลา เพราะฉะนั้นประกาศเนี่ยจะขวาดเบอร์ที่คนร้ายเคยใช้โทรไปหาเหยื่อแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
หรือว่าผูกกับ mobile banking เนี่ยออกจากระบบไปเลยในคราวเดียวกันเยอะๆก็จะ
อืม อืม
ตัดปัญหาเรื่องซิมผีไปได้ถึงแม้จะไม่หมดแต่ผมว่ามันลดลงนะอย่างมีนัยสำคัญแล้วมาตรการเรื่องกำจัดบัญชีม้านี่ก็เป็นมาตรการมาต่อยอด
อืม ครับ
จากมาตรการซิมผีที่กสช.ทำไปแล้วถ้าทั้งสองมาตรการนี้ได้ผลนะฮะผมว่าอาชญากรออนไลน์โดยเฉพาะ
อืม
call center เนี่ยจะต้องลดลงอย่างแน่นอนเพราะเราเราคุยกันหลายหน่วยงานมากครับไม่ใช่ความคิดของคนใดคนหนึ่ง
ครับ
คุยจนตกผลึกว่ามาตรการทั้งสองมาตรการเนี่ย
อืม
ได้ผลแน่นอนครับ
อืมอืมก็คือซิมเนี่ยสกรีนไปก่อนหน้านี้ระดับหนึ่งแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
เอาซิมทั้งหมดมาดูว่าใครที่ลงทะเบียนผิดปกติจำนวนมาก ก็มาดูกันปรากฏว่ามีการเปิดใช้โดยบุคคลที่หาตัวตนไม่ได้นี่มีเยอะไหมฮะ
มีเยอะฮะตอนนี้กลุ่มกลุ่มแรกเราเราครบกำหนดไปแล้วคือกลุ่มตั้งแต่คนที่ถือครองตั้งแต่หนึ่งร้อยหนึ่งเบอร์ขึ้นไปเนี่ยนะครับตรงนี้ถ้าเราครบกำหนดยืนยันตนไปเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
ครับ อืม
ในกลุ่มนี้เราระงับการใช้ไปแล้วสองล้านกว่าเบอร์
ครับ
ถ้าตัวเลขจะชัดก็คือสองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบห้าเบอร์ข้อมูลเมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เราระงับคือเคลียร์จากระบบไปเลยและจากการจับกลุ่มทางภาคใต้นะครับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปรากฏว่าเบอร์ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเบอร์ที่ ใช้ไม่ได้เนื่องจากมาตรการนี้นะครับเราระงับไปแล้วอันนี้แสดงว่ามาตรการนี้มันส่งผลตรงจุดอยู่ครับ
อืม อ่า ครับเฟสต่อไปก็จะเป็นจำนวนที่น้อยลงมากว่าร้อยละ
ที่เหลือก็คือคนที่ถือครองตั้งแต่หกเบอร์ถึงหนึ่งร้อยเบอร์อันนี้จะครบวันที่สิบสามกรกฎาคมครับเมื่อครบแล้วเราจะมาดูอีกทีว่าเบอร์ที่ต้องระงับเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนอย่างไรตรงนี้เราเรา
อืม อ่า
กำหนดตั้งแต่หกเบอร์ขึ้นไปเพื่อไม่ให้กระทบกับสุจริตชนส่วนใหญ่เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยหกสิบเจ็ดล้านคนเนี่ยถือครองไม่เกินห้าเบอร์อยู่แล้วตรงนั้นเราก็ไม่ไม่ต้องมายืนยันตนเพราะคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร
ครับ อืม ครับ อืม อ่า
ส่วนคนที่ถือครองจำนวนมากๆนี่แหละคือกลุ่มแก๊งที่เปิดมาเพื่อใช้ในการก่ออาชญากรรมออนไลน์โดยเฉพาะ call center โดยตรงเลยครับ
อ่า ทีนี้พอมาประกบกับอ่าสมุดบัญชีธนาคารหรือเปิดบัญชีโมบายแบงกิ้งให้ชื่อต้องตรงกัน เจ้าของโมบายแบงกิ้งกับเจ้าของซิมจะต้องลงทะเบียนไว้ชื่อเดียวกันตรงกันที่เป็นมาตรการที่จะเริ่ม กระบวนการตรวจสอบตั้งแต่วันนี้แต่จะเริ่มที่ธนาคารก่อนเนี่ยถูกไหมฮะ
ใช่ครับวันนี้ธนาคารจะต้องรวบรวมมาครับ
อ่า
รวบรวมนะทั้งบัญชีบัญชีเนี้ยอาจจะไม่ต้องมาชื่อนะครับเอาเลขเอาเลข
อืม
ไอ ดี คือเลขบัตรประชาชนหรือเลขพาสปอร์ตที่ใช้ในการเปิดธนาคาร
อ่า
พร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์ส่งมาเราก็จะตรวจสอบว่าตรงกันไหมเนี่ยถ้าตรงไปนี่ถือว่าจะเป็นบัญชี
อ่า
white list ไปเลยนะครับส่วนที่ไม่ตรงเนี่ยแล้วก็มีเหตุอันควรสงสัยที่ต้องตรวจสอบคัดกรองต่อไปว่าเบอร์ไหนบ้างที่เขาเปิดใช้โดยสุจริตชนเปิดใช้ให้กับบุคคลในครอบครัวที่มีเหตุผลชี้แจงได้อันนั้นก็ไม่มีปัญหาไป
อ่า อืม อืม ครับ
ก็จะเหลือเฉพาะเบอร์ที่ไม่สามารถชี้แจงได้
อืม
อันนั้นก็เป็นภาระของกลุ่มแก๊งเหล่านี้เพราะเป็นวิธีการที่อาชญากรออนไลน์ใช้การเปิดบัญชีม้ารองรับการโอนเงินที่เราเวลาเกิดปัญหาแล้วเราตามไม่ได้เพราะว่าบัญชีเจ้าของบัญชีก็ปฏิเสธว่าเป็นบัญชีที่ถูกหลอกเพราะเนื่องจากไปขู่กับซิมซิมผีซึ่งเราไปสาวซิมผีก็ไม่รู้ว่าเป็นซิมของใคร
อืม อืม อืม
เพราะมีการปลอมแปลงเอกสารไปลงทะเบียนเปิดซิมไว้ตั้งแต่ต้นนะ
อืม
อันนี้เป็นช่องทางในการปฏิเสธของกลุ่มแก๊งเหล่านี้ครับ
อืมอืมทีนี้คือธนาคารเขาจะมีทั้งชื่อเจ้าของบัญชีบางโอมาโมบายแบงกิ้งกับเบอร์โทรศัพท์ ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับก็ต้องส่งสองสองประเด็นนี้มาให้เราคือ
อ่า อ่า คือแต่ธนาคารเขาจะไม่รู้ว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยจดทะเบียนไว้ชื่ออะไร
ชื่อเจ้าของบัญชีกับหมายเลขโทรศัพท์
ก็เลยจำเป็นต้องส่งมาที่ปปงแล้วปปง
ไม่รู้ครับ
จะส่งมาที่กสทชเพื่อให้สแกนถูกไหมฮะ
ใช่ถูกต้องครับ
ว่าชื่อของอ่าชื่อเบอร์โทรศัพท์นั้นเจ้าของเบอร์คือเจ้าของซิมกับอ่าสมุดบัญชีโมบายแบงกิ้งเนี่ยมันตรงกันไหม
ถูกต้องครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะฮะถ้าตรงกันก็เป็นอันจบ
ถูกต้องครับตอนนี้พลังครับ จบครับ
อ่าแต่ถ้าไม่ตรงกันก็จะส่งย้อนไปไหนฮะถ้าถ้าไม่ตรงกันส่งไปไหน
ดำเนินการธนาคารออนไลน์ต่อไปได้ ถ้าไม่ตรงก็ส่งย้อนช่องทางเดิมช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้ารหัสไปยังปปงนะครับเพื่อป้องกันในเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลปปงก็ไปดำเนินการร่วมกับธนาคารต่อในการกรองอีกชั้นหนึ่งว่าเบอร์ไหนบ้างที่จะระงับ
อืม อืม อ่าอ่าแล้วขั้นตอนหลังจากนั้นมันจะต้องมีการแจ้งผู้ให้บริการถูกไหมฮะถ้าเกิดอ่ะต้องให้โอกาสปกติต้องให้โอกาสว่าคุณต้องมาชี้แจงคุณต้องมาบอกว่ามีเหตุจำเป็นอะไรถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับขั้นตอนนั้นเป็นขั้นตอนของธนาคารที่ต้องใช้ดุลพินิจว่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์ที่ต้องสงสัยแล้วแจ้งเจ้าของบัญชีมาเปลี่ยนแปลงคือการเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงได้สองอย่างคือเปลี่ยนแปลงที่ธนาคารเลยคือเอาเบอร์ของตัวเองเนี่ยไปผูกกับบัญชีของตัวเองคือเปลี่ยนเบอร์ไปเลยนะครับ
อ่า อืม อืม อืม
แต่อีกขั้นตอนหนึ่งต้องมาเปลี่ยนที่ผู้ประกอบการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยนะครับ
อืม อืม
ว่าคือเปลี่ยนชื่อจากเบอร์ที่ผูกอยู่แล้วเนี่ยเป็นชื่อของตัวเองให้ตรงกับชื่อเจ้าของบัญชีครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
บัญชีม้าจะทำไม่ได้
อืม
หรือทำได้ยาก
อืมอืม
แต่คนสุจริตชนจะทำได้ครับ
อืมแต่มันมัน
แต่ขั้นครับ
มันคนคนที่ใช้อยู่คือผมเข้าใจนะที่กสทช.กับปปงกับ ดี อี เชื่อว่า จะช่วยสกรีนบัญชีม้าซิมผีได้ระดับหนึ่งถูกไหมฮะ
ครับ
แต่สำหรับประชาชนทั่วไปมันเป็นภาระเกินควรไหม
ก็อันนี้เราก็ชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าภาระที่เกิดขึ้นกับผู้ใช้บริการกับประโยชน์สาธารณะนะครับคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
อืม ครับ
ซึ่งได้รับความเดือดร้อนไปทั่วเนี่ยนะครับหรือความปลอดภัยสาธารณะเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยทางความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อืม
มีความสำคัญอย่างมากเนื่องจากประชาชนได้รับผลกระทบ
อืม
เราเราชั่งน้ำหนักแล้วว่ามาตรการนี้มันจะเกิดประโยชน์มากกว่าก็สมควรที่จะเดินต่ออาจจะมีภาระเพิ่มขึ้นบ้างซึ่งตรงนี้กสทช.ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมได้พูดคุยกับทางผู้บริหารของผู้ประกอบการโทรศัพท์มือถือรายใหญ่ๆแล้วอย่าง
อืม อ่า อืม
เอ ไอ เอส หรือว่า True
ครับ
แล้วก็ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาประชุมในอาทิตย์นี้นะครับ
อืม
ว่าเราจะทำอย่างไรจะมีมาตรการอย่างไรที่จะอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้บริการในกรณีมาขอเปลี่ยนเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ให้เขาได้รับผลกระทบหรือได้รับภาระเพิ่มจากการเปลี่ยนแปลงเบอร์หรือจากการเปลี่ยนแปลงชื่อ
อืม
มาให้ตรงกับชื่อของบัญชีตรงนี้ผมซึ่งผู้ประกอบการทุกค่ายทุกเครือข่ายให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดว่าเราจะมีแพ็กเกจมีโปรโมชั่นอะไรบ้างที่จะอำนวยความสะดวกไม่ให้ได้รับผลกระทบครับ
อืม อ่า อ่าก็คือ อย่างเช่นแพ็กเกจที่เขาเคยได้อยู่สิทธิประโยชน์ที่เขาเดินได้อยู่ถ้าไปเปิดซิมใหม่มันจะจบไปเลยประมาณอย่างนั้นเนี่ยเตรียมแก้ใช่ไหม
ตรงนี้ต้องพูดคุยในรายละเอียดเราเราเราเชิญมาแล้วครับเพราะว่าต้องเจาะลงรายละเอียดในแต่ละแพ็กเกจในแต่ละโปรโมชั่นที่ทางผู้ให้บริการจะต้องเตรียมรองรับผลกระทบตรงนี้แล้วว่าอำนวยความสะดวกให้กับกรณีที่สุจริตชนเขาดำเนินการตามมาตรการของรัฐเนี่ยจะต้องไม่ได้รับผลกระทบหรือถ้าได้รับผลกระทบก็ต้องน้อยที่สุดครับ
อืม อืม ครับครับอันนี้เตรียมประชุมสัปดาห์นี้นะฮะ
ครับผม
อ่าขณะที่ไปที่อำนาจการตัดสินใจหรือดุลพินิจที่จะให้หรือไม่ให้กรณี อ่าแม่เปิดแทนลูก อ่าเปิดแทนคุณปู่คุณย่าอะไรประมาณนี้ อันนี้อำนาจเป็นของใครฮะ
ตรงนี้ได้พูดคุยกับเบื้องต้นอยู่แล้วถ้าเป็นบุคคลในครอบครัวเนี่ยไม่มีปัญหาจะเป็นอำนาจของธนาคารนะครับธนาคารพาณิชย์แต่ละแห่งเนี่ยต้องใช้ดุลพินิจว่าจะให้ใครหรือไม่ให้ใครตรงนี้ไม่ใช่หน้าที่ของกสทช
อืม
กสทช.ก็คืออำนวยความสะดวกในการตรวจสอบเลขหมายกับบัญชีนะครับ
อืม อืมอืม ผมเข้าใจถูกไหมฮะว่าขณะนี้เดี๋ยวธนาคารก็จะส่งข้อมูลไปปปงปปงจะส่งมากสทชเพื่อจะแยกออกมาว่าอ่ะเบอร์ทั้งหมดนี้เป็นเบอร์ของใคร อ่ะค่ายไหนชื่อตรงกันกับบัญชีธนาคารโมบายที่ธนาคารส่งมาไหมเสร็จสับปุ๊บแยกเสร็จส่งไปปปงปปงสกรีนว่ามีบัญชีไหนผิดปกติแล้วก็ส่งกลับไปที่ธนาคารธนาคารใช้ดุลพินิจว่าถ้าจะมีข้อยกเว้นระหว่างนั้นจะต้องมีการแจ้งไปที่กรณีชื่อไม่ตรงว่าให้คุณมาแก้ไขจะแก้ไขทางปีธนาคารหรือแก้ไขทางเบอร์ซิมก็ตามที และต้องมีระยะเวลาให้เขาแก้ไขไม่มาตามกำหนดถึงจะตัดการให้บริการถูกไหมฮะ
แต่เท่าที่พูดคุยกับเบื้องต้นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประมาณนั้นครับเป็นอำนาจหน้าที่ของธนาคาร
อ่า อืม
ซึ่งในช่วงบ่ายเนี่ยท่านรองเลขาปปงก็จะมาพบผม
อืม
คือท่านเอกเอกรักษ์นะครับมาพูดคุยในรายละเอียด
อืม
ในการดำเนินการต่อไปในส่วนกสชเนี่ยเราได้เตรียมการรองรับเพื่อดำเนินการตามมาตรการนี้
อืม
ขบวนการต่างๆเนี่ยจะเริ่มต้นวันนี้นะครับ
ครับ
ธนาคารมาปปงปปงมากสช
อืม
ส่วนอำนาจท้ายที่สุดเลยว่าจะให้ใครหรือไม่ให้ให้ใครหรือระงับบัญชีไหนเนี่ยเป็นอำนาจของธนาคารครับ
อืม อืมอ่าก็ต้องชี้แจงอธิบายเหตุผลกับธนาคารไป
ครับ
อ่าทีนี้มันจำนวน
ถ้าเจ้าของบัญชีสามารถชี้แจงได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
ครับครับคือไม่ได้มีข้อห้ามเด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ใช่มันมีข้อยกเว้นอยู่นะฮะ
มีข้อยกเว้นอยู่แล้วละครับตรงนี้เพราะว่ามันมีคนจำนวนไม่น้อยเหมือนกันที่ เปิดชื่อในนาม บุคคลในครอบครัวมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วเนี่ยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถ้าเกิดมันพิสูจน์ได้เป็นบุคคลในครอบครัวอันนั้นก็ไม่มีปัญหาแต่สิ่งที่เราต้องการ มากที่สุดคือเบอร์ที่เราไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ของใครแล้วมาผูกกับบัญชีธนาคารเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้เพื่อป้องกันการปฏิเสธเวลามีเรื่องมีการโอนเงินเข้าสู่บัญชีแล้วเจ้าของบัญชีปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นว่าเบอร์ของใครก็ไม่รู้มาโอนเงินว่าแล้วก็ตามไปที่เบอร์ซิมก็ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ใครอีกเนื่องจากมีการปลอมแปลงเอกสารมาจดทะเบียนตรงนี้ต่างหากที่เราป้องกันการปฏิเสธของผู้ที่เกี่ยวข้องครับ
อืม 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 อืมอืมก็คืออีกทางหนึ่งก็คือการจัดระเบียบไปในตัวว่างั้นเถอะ
ใช่ครับเพราะมันผิดฝาผิดตัวมันตั้งแต่ต้นนะครับเพราะตัวชื่อบัญชีธนาคารกับชื่อโทรศัพท์เนี่ยมันมันจะต้องตรงกันตั้งแต่ต้นแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ถูกไหมฮะ อืม
การดำเนินการมันผิดผิดฝาผิดตัวมันตั้งแต่ต้นตอนนี้เราก็พยายามปรับระบบ
อืม
เข้าให้มันตรงจุดตรงประเด็น
ครับ
เพื่อผลในการตรวจสอบและป้องกันอาชญากรรมออนไลน์
ครับ
อาชญากรรมการโอนเงินผ่านบัญชีม้าครับ
อืมในช่วงเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ฟังจากปปงดูเหมือนตัวเลขข้อมูลจากหนึ่งร้อยหกล้านบัญชีอาจจะมีถึงสามสิบล้านที่อาจจะไม่ตรงเนี่ยมันปริมาณมันมหาศาลเลยนะจะทันเหรอหรือว่าไม่กระทบกระเทือนเหรอฮะ
ความจริงมันต้องใช้เวลามากเลยในกระบวนการการตรวจสอบของกสช.กับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่นั่นคือเหตุผลหนึ่งว่าเราทำไมถึงต้องเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนที่มาตรการจะเริ่มต้น
อืม ครับ
ทันทีที่ข้อมูลมาถึงเนี่ยเราเราดำเนินการได้เต็มเต็มเครื่องเลยครับ
อืม
คือเราเดินเตรียมตัวรองรับที่จะดำเนินการเรื่องนี้ในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลให้
อืม
ส่งผลเป็นรูปธรรมโดยเร็วเพื่อขจัดปัญหาเรื่องบัญชีม้าออกจากระบบไปให้ได้มากที่สุดครับ
อืม ครับ อืมแต่ว่ามันสมมติสามสิบล้านบัญชีที่มีปัญหาถ้าต้องเปลี่ยนเนี่ยมันไม่วุ่นวายเหรอฮะ
ผมคิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับบัญชีในสามในบัญชีที่มันไม่ตรงกันเนี่ยบัญชีส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นบัญชีที่สามารถ
อืม อืม
ชี้แจงได้
อืม
และก็รู้ตัวตนได้ชัดเจนว่าบัญชีของใครเบอร์ซิมเลขหมายโทรศัพท์ที่มาผูกเนี่ยเป็นเลขหมายของใครด้วยเหตุผลอะไรถ้าชี้แจงได้ก็จบครับ
อืม อืม อืมอืมอืมอ่าหมายแต่หมายถึงว่าในเวลาเดียวกันที่ต้องมีการเปลี่ยนบัญชีในเวลาเดียวกันต้องมีการเปลี่ยนชื่อเจ้าของซิม มันเกิดขึ้นในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันปริมาณมากๆเนี่ยระบบ ทั้งธนาคารกับค่ายมือถือไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะ
ผมว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันยังไม่ใช่วันเริ่มต้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันนี้เป็นการทำงานหลังบ้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือของธนาคารของปปง
อืม อืม อืม
ของกสทช.แล้วก็ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นการทำงานหลังบ้านครับ
อืม ครับ
คือหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยเราตั้งใจว่าจะทำงานให้เสร็จในการคัดกรองแยกบัญชีเป็น
อืม
white list เป็นบัญชีที่เอ่อที่ต้องตรวจสอบต่อเนี่ยนะครับอันนี้เป็นการทำงานหนึ่งร้อยยี่สิบวันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะทันหรือเปล่าเพราะว่า
อืม ครับ
จำนวนบัญชีมันมีเยอะมากถึงหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกล้านบัญชีอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม
ที่จะให้ผู้ประกอบการแต่ละรายไปตรวจสอบ
ครับ
ยืนยันเนี่ย
อืม
ก็หนักหนาสาหัสพอสมควรครับใช้เวลาพอสมควรครับท่านผู้สรยุทธครับ
อืมอืม อ่า อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะมีช่วงหลังจากนั้นที่แจ้งคน อ่าให้คุณมาภายในกี่วันไม่งั้นจะตัดแบบบัญชีไอ้ไอ้ซิมผีประมาณอย่างนั้นถูกไหมฮะ
อ๋อถูกต้องครับอันนั้นเป็นเรื่องของธนาคารที่ต้องดำเนินการกระบวนการต่อไปธนาคารเองก็ต้องไปกำหนดขั้นตอนวิธีการในการดำเนินการว่าจะทำอย่างไร
อืมอืมอืม อ่า
ให้มาตรการของรัฐบาลเนี่ยสามารถขับเคลื่อน ไปได้ตามวัตถุประสงค์
อืมเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ถ้าใครทำได้ก็ให้ทำให้มันถูกต้องหมายถึงว่าถ้าสามารถที่จะทำให้ชื่อตรงได้ก็ทำแต่ถึงเวลาจะมีสัญญาณเตือนจะมีการแจ้งบอกให้มาชี้แจงให้มาดำเนินการตามขั้นตอนไม่ได้ฉับพลันทันใดกันในวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่สรุปว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับมีเวลาอยู่แล้วครับคุณสรยุทธ์ครับแต่ช่วงเวลานี้สำคัญครับในช่วงเวลาที่ประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ย
อืม อืม อืม
ผมเชื่อว่าสุจริตชนจำนวนมากเลยนะครับตื่นตัวที่จะมาปรับเปลี่ยนบัญชีให้มันตรงกับชื่อ
อืม อืมอืม
บัญชีของตัวเองตรงนี้ก็จะกองคนออกไปละ
ครับ
คือสุจริตชนก็รีบมาทำแล้วแต่คนที่ทำไม่ได้ก็คือผู้มิจฉาชีพ
ครับ อืม อ่าคิดว่าจะเอาอยู่เหรอเพราะว่าเริ่มมีการขายคู่แล้วนะท่าน ณัฐธรฮะ
ค่ะ
ก็หมายความว่าประ
ตรงนั้นผมไม่กังวลเลยครับแต่
ประกาศขายเลยว่าซิมพร้อมยืนยันตัวตนพร้อม
ครับ
คู่กับบัญชีโมบายแบงกิ้งประกาศขายเอิกกระเริกไม่แพงด้วย
เป็นไปได้ครับคุณสรยุทธ์แต่ตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นการประกาศว่าเป็นคนร้ายโจ่งแจ้งมากครับเพราะว่ามีกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนว่าถ้าเกิดเปิดบัญชีเนี่ยนะครับโดยรู้หรือพึงรู้ว่าจะไปใช้ในการกระทำความผิดเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
ตามพระราชกำหนดมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรา เก้า เนี่ย
ครับ
มีโทษเป็นตัวการเลยครับคือ
อืม
จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามแสนบาทนะครับตรงนี้เป็นตัวการเป็นผู้ร่วมกระบวนการแทบจะไม่ต้องพิสูจน์ทราบเลยออกหมายจับได้ขอศาลออกหมายจับได้ทันที
อืมอืม อืม อืม
ถ้าเกิดจะเสี่ยงกับเงิน ห้าพัน บาท หมื่น บาทจากการต้องติดคุกถึงสามปีถ้าเสี่ยงแล้วคุ้มก็เชิญครับ
อืม อืมอืมอืมอ่าเพราะฉะนั้น ทำเลยตกลงจะจับใช่ไหมฮะจับได้บ้างไหมที่ผ่านมา
ก็ตรงนี้คือส่วนใหญ่ call center มันก็จับได้เฉพาะเนี่ยครับบัญชีที่รองรับการโอนเงินพอจับได้ก็จะมีการปฏิเสธว่า
อืม อืม
บัญชีเลขหมายโทรศัพท์ที่มาผูกเนี่ยเป็นเบอร์ของใครก็ไม่รู้
อืม
คือมันมีช่องทางในการปฏิเสธของกลุ่มแก๊งคนร้ายอยู่แล้วพวกที่มารู้นะฮะที่เปิดบัญชีมาเพื่อตั้งใจรองรับการโอนเงินโดยเฉพาะเนี่ยเขาจะเปิดช่องทางในการปฏิเสธไว้แต่นี้เราพยายามปิดช่องทางนั้นนะ
อืม อืม อ๋อ อืมอืมอืม
ปิดช่องทางนั้นคือเอาเบอร์เจ้าของเลขหมายโทรศัพท์กับเจ้าของบัญชีมาตรงครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการโอนเงินของแก๊ง
อืม
call center เข้าสู่บัญชีเนี่ย
อืม
พวกนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับมันไม่มีช่องทางปฏิเสธพอบอกจะบอกไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่ได้แล้วชื่อบัญชีก็ของตนเอง
อืม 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 อืม
ชื่อเบอร์โทรศัพท์ที่ทำ mobile banking ก็ของตนเอง
อืม
ไม่รู้ได้ไงจะเอาเบอร์ของคนอื่นมาผูกกับบัญชีธนาคารของตัวเองซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวมาก
อืม อืม
เรื่องการเงินเป็นเรื่องของเราแล้วทำไมจะต้องเอาบัญชีคนอื่นมาให้คนอื่นมาควบคุมการโอนเงินเข้าออกในบัญชีของเราเป็นเรื่องที่มันไม่ชอบด้วยเหตุผลอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
นะถ้าเกิดว่าชื่อมันตรงกันให้จบ
อืม
ปิดช่องทางในการปฏิเสธเพราะนั้นเราจับมาดำเนินคดีได้ทันทีในฐานะตัวการนะ
อืม อืมอืมอ่ะน้องไบรท์
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็จะมีความเห็นของคุณผู้ชมเข้ามากันเยอะมากเลยนะคะ
เช่น
อย่างเช่นบางท่านถามว่าอยู่ต่างประเทศ แล้วใช้เบอร์คุณพ่อคุณแม่หรือเบอร์แฟนเปิดให้ใช่ไหมคะ
อืม
อย่างนี้ต้องบินกลับไทยมาเพื่อที่จะมายืนยันตัวตนไหม
ประเด็นนี้ชี้แจงได้อยู่แล้วครับเป็นเหตุผลที่มันฟังได้อยู่แล้วครับเป็นเหตุผล
ค่ะ อืม
ถิ่นที่อยู่ในเรื่องเบอร์ญาติพี่น้องในธนาคารเขารับฟังอยู่แล้วครับเท่าที่
อืม
ค่ะ
มีการประชุมและพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันชี้แจงได้มีเหตุผลรองรับที่ฟังได้เนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องที่ธนาคารชอบที่จะให้ดำเนินการได้โดยไม่ต้องระงับนะครับ
อืมอืม
ค่ะโอเค ถ้างั้นที่คุณผู้ชมถามเข้ามาทั้งเรื่องเปิดเบอร์ให้ทุกคนในบ้าน
เออ
ซิมคู่อยู่ต่างประเทศก็คือไปชี้แจงกับธนาคาร อันนี้คุยแล้วว่าธนาคารถ้ามีสมเหตุสมผลก็คือไม่มีปัญหาถูกไหมคะ
อ่ะ
ไม่มีปัญหาครับพวก package
ครับ
ค่ะ
sharing พวกเปิดให้บุคคลในครอบครัวเนี่ย
อืม
ปัญหานี้เงื่อนไขนี้มีการพูดคุยตั้งแต่ต้นแล้วครับ
ครับครับอีกสักอันหนึ่ง
โอเคค่ะแล้วก็อันนี้คุณผู้ชมบอกว่าที่บอกว่าเดี๋ยวธนาคารจะติดต่อมา สมมุติว่าเราไม่ตรงระหว่างเบอร์ซิมกับเบอร์บัญชีธนาคารไม่ตรง
อ่า
แล้วธนาคารจะติดต่อมา กลัวมิจฉาชีพมันจะสวมรอยธนาคารแล้วโทรมาหาเรานี่แหละค่ะ ในช่วงเวลานี้
อ่า
เพราะมิจฉาชีพมันจะชอบทันเวลาเสมอ
อ่ากสทชคิดว่าบ้างไหมฮะมันเร็วมากนะมิจฉาชีพท่านฮะ
ค่ะ
ครับก็มิจฉาชีพก็อาศัยเรื่องที่เป็นข่าวนี่แหละครับมามาสวมรอยฮะอัน
ใช่ค่ะ
เออ
นี้ก็เป็นคงคงเป็นหน้าที่ของธนาคารจะต้องดำเนินการในเรื่องนี้อย่างรอบคอบครับ
อ่ะ
ก็อาจจะต้องระบุวันมาเลย คุณผู้ชมบอกอยากให้ระบุวัน ว่าจะโทรหาเราวันไหน
อ่ะ อ่ะขอให้ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดกันแล้วกันเอาเดี๋ยวรอดูผมเข้าใจว่าตอนนี้มันยังเป็นเพียงขั้นตอนภายในก่อนเท่าที่ฟังดูเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังยังจะไม่ไปถึงผู้ผู้บริโภคอะพูดตรงๆยังไม่ถึงเข้าใจถูกไหมฮะ
ยังครับตอนนี้เป็นขั้นตอนการทำงานหลังบ้านอยู่ครับ
อืมอืมอ่ะขอบคุณมากครับคุณณัฐธรฮะขอบพระคุณฮะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับคุณสรยุทธคุณไบร์ทครับ
ครับอ่ะ
ค่ะ
ก็ หลังบ้านอยู่
ค่ะ
แต่ถ้ามีโอกาสแล้วไม่มีเหตุจำเป็นต้องไปใช้ชื่อที่มันต่างกันก็ทำให้มันครบถูกต้อง
ค่ะ
ไอ้ที่ไม่ถูกต้องไอ้ที่ไม่ตรงไม่แปลว่าไม่ถูกต้องแต่ก็ไปชี้แจง
ใช่ค่ะ
ถ้ามีเหตุจำเป็น
ได้หมด ไม่มีปัญหา ท่านใช้คำอย่างนี้ ไม่มีปัญหาค่ะ
อ่ะ ระหว่างนี้ก็อย่างที่บอกไปตัวคุณณัฐธรเองก็บอกโอ้โหปริมาณมันเยอะก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำทันหรือเปล่าแต่พยายามให้ทัน
คือบัญชี โมบายแบงกิ้ง ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อยหก ล้านบัญชี แล้วมีอยู่ประมาณ สามสิบ ล้านบัญชีที่ชื่อเนี่ยไม่ตรงกับซิมการ์ดนะคะ
อ่า ท่านผู้ชม คือท่านผู้ชมเนี่ยคิดไวมาก เชื่อได้เลยเดี๋ยวจะมี มิจฉาชีพ
ใช่ คุณผู้ชมกลัวกันว่าเดี๋ยว call center
มาไปเลยส่ง เอส เอ็ม เอส มาหรืออะไรก็ตามทีมาบอกว่าคุณต้องติดต่อเพื่อจะเปลี่ยนเบอร์ภายในวันนี้วันนี้
อ่าใช่
อ่า mobile banking ให้ตรงกับชื่อบัญชีธนาคาร
ค่ะ
mobile banking
ค่ะ
ไม่งั้นจะตัดแล้วก็ถูกหยอดไปกดลิงก์บ้างอะไรบ้าง อ่าบอกตรงนี้เป็นตัวแทนเลยผู้แทน ไม่มีไม่มีวิธีการแบบนั้นแน่ มีไหม
หรือจะมีเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มา
ธนาคารก็ห้ามส่ง เอส เอ็ม เอส แล้ว
แล้วเขาจะโทรมาเอาเหรอคะ แล้วโทรมาแล้วเรารู้ได้ไงว่าธนาคารตัวจริง <laughs> เออ คุณผู้ชมบอก call center มันไวมาก มันทันเวลาเสมอ
เออ ทำยังไงดีวะเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
กลัวมิจฉาชีพสวมรอยเป็นธนาคารแล้วโทรมาหลอกเรา
เออ เออจริง ฮะ คืออ่าสังคมยุคนี้อยู่ยากจริงๆ ผมเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเองเมื่อคืนผ่านแอปของเครือข่ายนั้นๆอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วก็มีนะ
อ๋อ ค่ะ
อ่า
อืม
ใช่ไหม อาท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไงแต่ โดยรวม มันก็จะเป็นการการแก้ปัญหาแต่แม้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายแต่ก็ต้องแก้
ค่ะ
คือ คนเปิดบัญชีม้า รับจ้างก็มีจริงๆ
ที่เรียกว่าม้ารู้คือรู้อยู่แล้วว่าเปิดเพื่อรองรับ
อ่าแล้วก็รวมถึงไปทำแอปไอ้ mobile banking คู่ขนานกันไปเลย
เออผูกกับซิมผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับม้าใสคือถูกหลอก
อ่า บัญชี บัญชีมันจะขาดจากเจ้าตัวไป คือเปิดให้เสร็จก็ไม่รู้เข้าไปทำอะไรต่อเนี่ย
อ่า
ก็เอาไปทำเป็นบัญชีม้านี่แหละ
อ่า แต่อย่างที่บอกนะ เอ่อ จะเรียกว่าอะไร เราก็ต้องคิด ย้อนกลับไปหวังว่าต่อไปนี้จะเข้มงวดมากขึ้น การเร่ขายซิมเนี่ยน้องไบรท์
อืม
เพื่อจะทำให้เกิดยอด ผู้บริโภค
อืม
มากมาก อ่ะ อ่ะต่อไป มาแข่งกันที่บริการเถอะ
อืม
ไอ้เร่งขายจำนวน ซิมออกไปให้มีจำนวนลูกค้ามากๆเนี่ยใช่ไหม แล้วสุดท้าย มันกลายเป็นว่ามิจฉาชีพได้ไปง่ายเหลือเกิน ไอ้ที่ว่าเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ใช่ไหม นี่ถ้าถึงขนาดที่ปปงบอกว่าเท่าไหร่ สามสิบล้านบัญชีอ่ะ
ที่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับเจ้าของซิม
อ่ะมันก็ต้องมีสุจริตแต่เป็นส่วนหนึ่งแต่คงไม่เยอะ
ใช่ค่ะ อืม
น้องไบรท์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกันกับกรณีการเปิดบัญชีธนาคารเปิดง่ายเกินไปอย่างที่ว่า แล้วก็ต้องมาแก้ปลายทางกันแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมดูตรงนี้สักนิดหนึ่งเป็นยังไงเป็นยังไง ใช้ธนาคารที่เป็นเบอร์สี่หลักของธนาคารเบอร์ใช้ที่เบอร์โทร
อืม มิจฉาชีพมันจะปลอมซิมยาก
อันนี้เป็นคำแนะนำต่างๆใช่ไหม
แล้วก็บอกให้ส่งมาเป็นอีเมล หรือว่าส่งไปรษณีย์มา
อืม ทำงานอยู่ชเวโกโกจะยืนยันตัวตนยังไงม้าฝากถาม <laughs> อืม เข้าใจเลย ท่านนี้กำลังบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาทางจนได้อะ
อืม เพราะว่าในจำนวนนี้ก็น่าจะต้องมีที่แบบ
ชเวโกโกอยู่
<chuckles> ค่ะ
เชื่อไหม
แล้วก็ถ้ายังติดต่อกันได้อยู่ เขาก็จะไปเรียกกลับมาให้มายืนยัน
คือพอมาตรการมันเข้มอ่ะผมไม่ได้คัดค้านนะ มาตรการมันเข้มเนี่ยมันก็หาวิธีหลบเลี่ยงไป
ค่ะ
คือหลังๆเนี่ยเป็นการซื้อบัญชีม้าแบบเอาตัวไปด้วยน้องไบร์ท เผื่อยืนยันตัวตนแต่ละครั้งไง
อืม
จำได้ไหม
ใช่ จำได้ จำได้ค่ะ
เออไม่ได้ซื้อขาดแล้วไง
เอาไปสแกนหน้า เอาไปอะไร
แล้วมีการเลี้ยงจ่ายเป็นเงินเดือนไง
ใช่
ไม่ได้ซื้อทีเดียวห้าร้อยพันหนึ่งแล้วจบเอ้ยเองบริการต่อเนื่องเผื่อให้การยืนยันตัวตน จ่ายเป็นเงินเดือนให้ไง
ค่ะ ใช่ มี ที่โดนจับได้น่ะ
อ่ะ เอ๊ะบัญชีม้าที่เคยศาลลงโทษอ่ะ ทีมงานกรุณาติดต่อสำนักงานศาลยุติธรรมสักนิดหนึ่ง ท่านน่าจะมีข้อมูลบ้างไหม เออศาลลงโทษบัญชีม้าทั้งหลายเห็นจับกันจ้าละวันเลยใช่ไหม
อืม
ลงโทษอะไรบ้าง
เออ
ทำไมไม่ค่อยเป็นข่าวนะ
ค่ะ
อยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ มีมีข่าวตอนจับ
เอาตั้งแต่ก่อนที่พรกจะบังคับใช้ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วพรกบังคับใช้เนี่ยโทษหนักขึ้นถูกไหม
อืม
ก่อนหลังเนี่ยทีมงานตรวจสอบ มันน่าจะมีสำนักงานไม่ต้องหมายถึงวันนี้เดี๋ยวตกใจ ไปเช็คดู
ค่ะ
สำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยจะต้องเอาบริการประชาชนสักนิดหนึ่ง เอาเวลาคดีความสนใจประชาชนมากมายเนี่ยแถลงออกมาใช่ไหม กรณีอย่างนี้เนี่ยจะต้องมี การดำเนินคดีกับบัญชีม้าศาลที่โน่นที่นี่ได้มีคำพิพากษาลงโทษเท่าไหร่อย่างไร และปกติพวกนี้ภาษาข่าวเขาเรียกว่าติ๊กอ่าอ่าอะไรนะ ไปติดคำว่าติ๊กตอก ยี่ต๊อก
อืม
หมายความมันจะมีบรรทัดฐานที่ศาลจะลงในคดีบัญชีม้า
อืมค่ะ
ลงโทษเท่าไหร่อย่างไร
ค่ะ
กี่ปีหรือปรับหรือรอลงอาญาหรืออย่างไร มันจะได้เห็น
อืม
อ่ะสังเกตดูปีกนี้ของข่าวหายไปไหม
มีข่าวว่าจับ แต่ว่าไม่รู้ว่าแล้วยังไงต่อ โทษที่ได้รับใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะปีกข่าวนี้หายไปนะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับดุลพินิจของศาลอันนี้เกี่ยวกับกระบวนการเรื่องธุรการของศาลน่าจะมีส่วนช่วยในการประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งเพราะหลายท่านก็บอกโทษเบาไปบัญชีม้าอ้าวไหนมีมาอีกค่อยๆไล่กันไป